ไทยไฟท์ลีกสัปดาห์นี้เตรียมตัวพบกับความมันจากเหล่าซุปเปอร์สตาร์ไทยไฟท์ลีกนำทัพโดยพลเอกภูตะลึงคาเฟ่ตะวันออกสีโอปอ ยอดพยัคฆ์หนุ่มธรเทพ เพชรนรินทร์หนุ่มธรเทพ สกุลชัยเล็กเดอะแป๋งกองปราบ และการกลับมาเยือนบนสังเวียนไทยไฟท์ลีกอีกครั้งของแชมป์ไทยไฟท์ 2024 รุ่น 56 กิโลกรัม ฟ้าใสอยุทธชัยปะทะมาเรียเกรโค พบกันที่เวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาทางช่อง 8 และ YouTube ไทยไฟท์ Official
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทยไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรัก ออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
ไทยไฟท์เพชรบุรี เยือนถิ่นพระนครคีรี มีดีขนมหวาน แก่งกระจานลือชื่อ แล้วมาลุ้นเดือดกับนักมวยคาดเชือกนำทัพโดย แสนชัย น้องโอ ไลออน เขี้ยวเพชร ดาวแพร่ กล้าศึก ฟ้าใส พร้อมคู่มวยรอบอีซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ ขุนศึกเล็กพบกับขวัญ และธนูเงิน พบกับชัยบุรี ที่ชวนกันมาเดือดในวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน 2568 ณ บริเวณอุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระนครคีรี จังหวัดเพชรบุรี เริ่มถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 40 นาทีทางช่อง 8 กดเลข 27
สวัสดีครับ ผมณัฐนันท์ชันซื่อ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่การชั่งน้ำหนักไทยไฟท์ลีก 70 Ladies and gentlemen, please welcome to ceremonial Weigh-In and Face Off for Thai Fight League 70. Let's get started with the first night of the evening. In Super Fight 68 kilogram. Introducing first in white corner from Lyon, France, Tom Potvin. And his opponent in black corner from Chaiyaphum, Thailand, เพชรนรินทร์ หนุ่มธรเทพ Waiting for Tom. 68 kilogram for Tom. Waiting for เพชรนรินทร์ 68 kilogram for เพชรนรินทร์ And now, in Super Fight 67 kilogram. Introducing first in white corner from Hamadan, Iran, Ali Siavoshi. And his opponent in black corner from Chaiyaphum, Thailand, ยอดพยัคฆ์ หนุ่มธรเทพ Waiting for Ali. 67 kilogram for Ali. Waiting for ยอดพยัคฆ์ 67 kilogram for ยอดพยัคฆ์ Coming up in the women's division super fight 56 kilogram. Introducing first in white corner from Buenos Aires, Argentina, Maria Greco. And her opponent in black corner from Buriram, Thailand, ฟ้าใส อ.ยุทธชัย Waiting for Maria. 56 kilogram for Maria. Waiting for ฟ้าใส 56 kilogram for ฟ้าใส Next up in Super Fight 73 kilogram. Introducing first in white corner from Tabriz, Iran, Baba Sokedi Sash. And his opponent in black corner from นครศรีธรรมราช Thailand ตะวันออกสีโอปอ Waiting for Babak. 73 kilogram for Babak. Waiting for ตะวันออก 73 กิโลกรัม for ตะวันออก And now, in Super Fight 69 kilogram, introducing first in white corner from Ilhéus, Brazil, Jorge Ferreira. And his opponent in black corner from Khon Kaen, Thailand, ฟ้าเป็นหนึ่งสิทธิ์สนธิเดช Waiting for Josh. 69 kilogram for Josh. Waiting for ฟ้าเป็นหนึ่ง 69 กิโลกรัม for ฟ้าเป็นหนึ่ง Coming up in Super Fight 67 kilogram. Introducing first in white corner from Tabriz, Iran, Hassan Khan Sadi. And his opponent in black corner from Buriram, Thailand, สกุลชัยเล็ก เดอะแป๋งกองปราบ Waiting for Hassan. 67 kilogram for Hassan. Waiting for สกุลชัยเล็ก 67 กิโลกรัม for สกุลชัยเล็ก And now for the main event of the evening in Super Fight 66 kilogram. Introducing first in white corner from Mandalay, Myanmar, Manye Joshua. And this opponent in black corner from Seascape, Thailand, พลเอกภูตะลึงคาเฟ่ Waiting for Manye. 66 kilogram for Manye. Waiting for พลเอก 66 kilogram for พลเอก ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมติดตามรับชมไทยไฟท์ลีก 70 ณ เวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิ แล้วพบกันวันพรุ่งนี้เวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาถ่ายทอดสดมาทางช่อง 8 กดเลข 27 และทาง YouTube Thai Fight Official. Before we left, don't forget to watch Thai Fight League 70 at World Siam Stadium ตะวันนาบางกะปิ And we will see you tomorrow night at 6 to 8 p.m. live on Channel 8 and YouTube Thai Fight International. แล้วพบกันพรุ่งนี้สำหรับ Thai Fight League ครับ
ไทยไฟท์ลีกสัปดาห์นี้เตรียมตัวพบกับความมันจากเหล่าซุปเปอร์สตาร์ไทยไฟท์ลีกนำทัพโดยพลเอกภูตะลึงคาเฟ่ตะวันออกสีโอปอ ยอดพยัคฆ์หนุ่มธรเทพ เพชรนรินทร์หนุ่มธรเทพ สกุลชัยเล็กเดอะแป๋งกองปราบ และการกลับมาเยือนบนสังเวียนไทยไฟท์ลีกอีกครั้งของแชมป์ไทยไฟท์ 2024 รุ่น 56 กิโลกรัม ฟ้าใสอยุทธชัยปะทะมาเรียเกรโค พบกันที่เวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาทางช่อง 8 และ YouTube ไทยไฟท์ Official
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทยไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรักออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
ไทยไฟท์เพชรบุรี เยือนถิ่นพระนครคีรี มีดีขนมหวาน แก่งกระจานลือชื่อ แล้วมาลุ้นเดือดกับนักมวยคาดเชือกนำทัพโดย แสนชัย น้องโอ ไลออน เขี้ยวเพชร ดาวแพร่ กล้าศึก ฟ้าใส พร้อมคู่มวยรอบอีซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ ขุนศึกเล็กพบกับขวัญ และธนูเงิน พบกับชัยบุรี ที่ชวนกันมาเดือดในวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน 2568 ณ บริเวณอุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระนครคีรี จังหวัดเพชรบุรี เริ่มถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 40 นาทีทางช่อง 8 กดเลข 27